นะครับ ยอด สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่ยอดโอ้มียอดด้วยนะครับนี่นะครับ ราคาของแต่ละองค์ อ่ามีราคามาด้วยนะฮะอันนี้ อ่าแอดมินเข้ามาใกล้ๆหน่อยค่ะ นี่รุ่นเจ้าสัว เจ้าสัวปี สี่สิบ เนื้อทองแดงนะคะอ่าแล้วนี่ ล็อกเก็ตนะฮะล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พร้อมเลี่ยมทองด้วยนะครับล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับอ่าแล้วก็ นี่หล่อแล้วมีความสุขหล่อสุขใจเนื้อเงินปี สามสิบเจ็ด นะครับ อ่าแล้วก็ อู้นี่หายากครับ อ่า รุ่นเมตตาบารมี เก้าสิบ ปี หลวงปู่หลิวเนื้อเงินปี สามสิบแปด สร้าง หนึ่งพัน องค์นะครับ เนื้อเงินนะ แล้วก็ โอ้นี่เนื้อโสรสอันนี้หายากครับ เนื้อโสรสนี่คือเป็นพญาเต่าเรือนหล่อโบราณรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก รุ่นแรกของวัดไร่แตง